อ่าพี่น้อง
ตามเด้ออ่ะ
มาตามคือเก่า
ครับผม
เนาะอย่าลืมอย่าลืม
เอ
อ่า
อย่ำ
อืม
อืมย่ำเลขให้อีกครั้งหนึง
ย้ำหรือว่ามีเพิ่มเติมบ่
มีมีเพิ่มเติม
ฮะ
โอ
มีเพิ่มเติมว่า
้
นี่จังไดลูกวันว่าจังได
เมื่อคืนนี้
เอาหลังวันพระติ
หลังวันพระมาเมื่อคืนนี้
เอามาเมื่อคืนเนี่ย
โอ้โธ่
ฝันเห็นผี
เฮ้อ
อืม
ว่าจังสั่นบาทนี่
เออ
เออ
อันแบบก็สิผีคือจั่งเพิ่นว่าล่ะเพราะว่ามันเป็นบุพการีที่เพิ่นตายไปแล้วจั่งซี้
โอ้
โอ้โธ
นะ
่
เพิ่นมาค่ะฝันเห็นเพิ่นมันมันสิมีศูนย์สามเก้ากับศูนย์เก้า
อืม
เพิ่นมาบอกบ่ลูก
เอาฝันเห็นเลายามใดมันออกจั่งซี้แหม
มันออกตลอดติ
จ้ะเมื่อคืนเนี่ย
โอ้
ก็เลยว่าเอ้าบ่แม่นมันสิมาให้บนบ่
อ่า
จะเป็นบนนะ
คือ
สองสามนี่ก็ยังมั่นใจอยู่
โอ้
โอ้
สองสามนี่น่าจะเป็นล่าง
อันอัน อันตะต้องงวดเดียวเฮาฝันจังไดก็
อ่ะ
ก่อนพวกเราออกไปโรงเรียนพวกเราไม่มีเงินเหรอ
อัน ตองหวดบ่อัน
อืม
แซมแซมอะไร
ที่ว่าออกลูกเป็นไข่
เออ เออ
เอออ่าอ่า
ออกลูกเป็นไข่สามฟอง
แกะให้ ออก ออกแล้ว
เออ
แล้ววันนี้หมอเพิ่นก็เลยว่ายินดีด้วยคุณได้แฝดสองเพิ่นก็เลยพาไข่เปียก
ยัง
เออ
ไข่เป็นจั่งซี้ติด
ยัง
ครับ
กัน
ยัง
เออเออ
เขามองอีกเที่ยก็เป็นเลขแปดก็ได้จังซี้ทั้ง
ยังไม่ออก
อ๋อ
คู่จังซี้นะ
อ๋อ
อ่า
แต่ยังว่าสองสามถ้าซื้อสองสามก็ต้องซื้อสองแปดเพราะว่าสามกับแปดตัวเดียวกัน
ทำไมออกเออ เออมันเหลือ
อื
เออ
ไม่ไม่
แต่ว่าอั่น
ม
ที่จิ๊บ
เต็มแล้ว
นี่
เต็มแล้ว
เซดอก
หือ
เต็มเรียบร้อย
สองสามสองแปดเนี่ย
เต็มเรียบร้อย
บ่มีแล้ว
จะได้บ่วุ่งวันนี้
คือจังหาศูนย์ว่าหันเตี้ย
เออเอา
เต็มแล้ว
เขาเขาลงตัวใดคนเนี่ยอันแรก
โอ้โธ่ อืม
ว่าได้เขียนไว้
เอากับสองสามศูนย์
เออ
สองสามศูนย์แล้วก็สองหนึ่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 งแล้วก็
กับสองหนึ่งหนึ่ง อ่า
หนึ่งหนึ่งแล้วก็ศูนย์เจ็ดด้วยเนาะที่อยู่ใน
เออ
อ่าหนึ่งหนึ่งน้ำหนักเด็กน้อย
แม่น
เออน้ำหนักเล็กน้อยหนึ่งหนึ่ง
แม่น หนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์เจ็ด
โอ
อ่า
แล้วก็
้มีหนึ่งหนึ่งกับศูนย์เจ็ด
เน้นสองสาม
สองตรงนี้
อ่า
นั่นน่ะ
เออเออเออ
อ่า
สามสองหนึ่ง
อืมเอา
สามสองห้า
เพิ่นว่าได้ลูกแฝดพี่น้อง
ห้าสอง
แม่น
พาออกมาผู้ชายสองคน
สองสี่
ผู้หนึ่งน้ำหนักสิบยังก่อ
เดี๋ยวไป
ผู้หนึ่งน้ำหนักสิบเอ็ดจุดสิบเอ็ดผู้หนึ่งน้ำหนักสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด
อ่า อ่า
ก็ยังว่า
นั่น
แซม
อืม
อืม
แต่ว่าหนึ่ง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 นี่น่าจะ
เดี๋ยวก่อน
อืม
บ่น่าจะเข้าดอกมันแต่
หมอนปัด
คือว่าบ่บ่น่ามา
สองสาม แม่นสองสามนี่น่าจะมาอยู่
โอ้ โอ้คือมันตัวนี้เลย
เพราะว่ามันแห้งมันสองสามเพราะว่าต่ำสองรอบ
อ๋อ ฮะ
กินได้
ขอบคุณค่าหรือเปล่า
ครับ
ทำสองรอบ
ต่ำสองรอบ เพราะว่ามือเฮาไปเซ็นมันเนาะ
เออของฉันไม่ขึ้น
อ่า
หนูบอกว่ามันใจแห้งมันสองสามค่ะแม่นสองสามให้ล่มตีตีล่มมาแน่หนูว่าจั่งซี้
แม่นี้ น้อยน้ำสามอัน ของฝันเห็นกุ
เออ
อ่าอ่า
จี
แล้วเพิ่นตีล่มเยียวๆมาให้เฮามันบ่พอ
มามาสับ
โอ
ยุบยุบยุบแล้วมันมื้อคืนก่อน
้
ของฉันเราใหญ่กว่าอีกดังนั้นเดี๋ยวขึ้น
นี่ก็มาฝันว่าชาร์จแบตจั่งใดก็บ่เต็มจักเที่ยมันคือได้แค่ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
กินซะ
โอ
หือ
บัดนี้
้
เบิดมื้อบัดนี้มันก็เลยขึ้นว่าคุณชาร์จเต็มแล้ว
เฮ้ย ของจริงเว้ย
ได้แค่ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เอาคันแม่นยี่สิบสามนี่ก็คือเต็มแล้วแสดงว่าไปเข้าแล้วเลยว่า
อื ม ฉันเจ็บ
โอ้โธ
อื
เราบัดมา
ฝันบ่อันชาติแบตนี่
หลายดูดิขอชิม
แม่น
อืม
ก่อนที่จะมาฝันเมื่อคืน
เออ
ขอคือฝันมื้อ หลังวันพระ
ครับผม
มื้อแรก ชาร์จแบตเต็ม
อ่ะ
แค่ยี่สิบสาม
โอ้โท
สองสามเปอร์เซ็นต์นี่คือเต็มแล้ว
แซมแซม
โอ
ชาร์จเต็ม้แล้วว่าซั่นเอา
เดี๋ยวฉันให้กินด้วย
โอเคก็เลยว่าซั่น
เออ
เข้าแล้วก็เลยว่าบอกเลยงั้นขนลุกเลย
เออเออ
โอ้คือสองสามนี่คือ
เข้าแล้ว
อันนี้
อันแล้วก็บ่จักเต
อันนี้
อืม
ว่าอันว่าก็บ่รู้แต่ว่ารู้ๆว่าอืม
โคตรแซ่บ อยาก
เออ
ขาจอนี่เต็มแล้ว
มันเป็น
อ่าแฟนคลับนี่คือ
เรียบ
ฟังไว้เต็มแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
หลาย
ซื้อเขาเจ้าซื้อเต็มหมดแล้ว
หลาย
โอ
เบิดแล้วก็เลยว่าเจ้า
้
ทำไมไม่มี
ของสิได้บ่ก็เลยว่า
เออ
กินอีก
แต่ว่าของบ่ทันได้ซื้อเลยสิ
บ่ทันได้ซื้อเพราะว่าถ้าซื้อนำผู้ที่เพิ่นมาขายหาซอง
อ่า อ่าอ่าอ่า
อืมแล้วไม่
ให้
โอ
กินอีก้
ผู้ผู้ให้โชค
คือมั่นใจตัวนี้เลย
แม่น
อืม
มั่นใจมันสองสามนี่ล่ะสองสามนี่มั่นใจแฮงแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยมาฝันเห็นบุพการี
อ่า อ่า
บุพการีเพิ่นก็บอกอยู่นะมันเป็นศูนย์เก้ากับศูนย์สามเก้าเนาะ
โอ
ศูนย์สามเก้า
ฝัน้ ศูนย์สามเก้าแล้วก็ศูนย์เก้า
เออ
แค่นี้
อืม
มันมันต้องมันต้องออกจั่งใดมันต้องมีมีเลขศูนย์งวดนี้
อื ม
ไม่แบ่งให้นะก็เป็นของฉัน
อ่า
คันมันเข้าศูนย์เจ็ดก็ถูกอีกแม่นบ่ล่ะ
อ่า
อืม
ศูนย์เก้าเราก็ได้อีก
อ่า
นะ เพราะว่าเพิ่นมาจั่งซี้แหม
เออ
เพิ่นมานั่งคอจออยู่
เออ
นั่งอยู่แค่
ครับ
ก็เลยว่าเอ้า ยายเจ้าสิมาให้เลขข้อยบ่ก็เลยว่าจั่งซี้
เออถามเพิ่นติ
ศูนย์เจ็ดเจ็ด
เพิ่นก็บ่เว้าเดะ
อืม
เพิ่นก็นั่ง
เออ
มาแบบนั่งๆซื่อๆแหมแต่ว่าข้อยเห็นเพิ่นยามใดก็แสดงว่า สงสัยสิหิวข้าวหิวน้ำบ่ค่อยได้ไปวัด
อืม
แสงจังแดด
คันมาคันเห็นเพิ่นยามใดเลขออกตัวนี้เลย
เลย แม่น แม่น
อืม
โอ้
มันก็หลายกว่าอีก
ก็เลยว่า ต้องออกถ้าออกก็คือ
อ่า
โอ้ต้องออก
เนี่ย
โอ้ต้องออกเลย
อ
แม่นต้องออก
ื ม
อืม
มากินเลยครับ
อืม
โอ้เพิ่มเติมก็คือศูนย์สาม
อืม
สามเก้า
เก้า
อืมแล้วก็ศูนย์ศูนย์เก้า
กับศูนย์เก้าแค่นี้
อืมครับ
อืม
แต่ว่ายินดีด้วยคุณได้ลูกแฝดนี่
อืม
แปดสอง
คือสีว่ามากวะที
ก็ได้สองสามนี่เลยแปดสอง
เออแฝดสอง
อืม
แม่น
โอ้
ก็สองสามมันก็ต้องมีสองแปด
อืมขั้น
เพราะว่าเขาซื้อสองสามก็ต้องซื้อสองแปด
โอ้ขั้นสองสามนี่ต้องซื้อสองแปด
แม่นสองแปดก็เป็นแปดต้องซื้อนำ
อ่า โอ้สองแปดนะครับพี่ครับผม
สองแปดก็เป็นแปดนี้เลขตัวเดียวกัน
อืม แต่มีสองแปดก็ต้องมีแปดแปดอีก
แม่นเป็นเลขตัวเดียวกัน
อ๋อ
ถ้ามันออกในระยะนี้ก็คือ
อืม
อืม
ปังเพราะว่าเขาขอแบบปังๆนะรอบนี้
อื
อืม
ขอแบบปังให้หนูปังให้หนูเฮงสิ
ม อืม
เอฟซีหนูเฮงนำหนูก็บอกอยู่เนาะมื้อนั้น
เออ
อื
เออเออแมน
ให้เฮงๆกันทุกคนเห็นไหม
ม
เออ
มันต้องเข้าอ่ะเพราะว่าเพิ่นมาต่ำให้สองรอบสามรอบจังซี่ก็คือ้ก็
อืม โอ
ก็หมาสุดงัวขึ้นบ่อน
เออเออ
อืม
หาสองเออเห็นหมามันต้องมีหาสองมันจำฝังใจเลยหาสองเด็กว่า
เออ
อืม
มันต้องมีหาสองเลยว่ะ
อืม อืม
รอบนี้มันต้องมีสองสาม
โอ
อื้ม
อืม แต่ว่าตัวมันจะแค่นี้คือสองสาม
สองสามรอบเมื่อกี้หนูมั่นใจหาสองเนาะ
อ่า ใช่ใช่
เออ
หาศูนย์เท่ากับมีแต่ว่าหนูบ่มั่นใจหนูว่ามันต่ำกับพระอาจารย์หนูว่ามัน
อ่า
เออ
อ่า
มันมันสิบ่ออกจั่งซี้นะ
อ่าย่าน
ย้านมันสิบ่ออกย้านมันสิเป็นเลขกันเลขอั้น
อ่า
ซื้อบ่ได้จั่งซี้
อืม
มันก็แม่นความหนูแม่นบ่ล่ะ
อ่า
เออ
อั้นอีหลีซื้อบ่ได้เลย
อื
โอ้
อืม
ม
ก็ยังได้ยังดีว่าได้หาสอง
ถ้าแบบ
เออ
<laughs> กับตัวมักตัวฟันพร้อมพอดี
โตมาก ตัวฟันทองแห้ง
อืม
เออ
รอบนี้หนูก็ฟันสองสาม
ไม่สองเออ
อ่าสองสามเลย
มากแห้งนี่สองสาม
ไม่ใช่สาม
อืม
โอ้
พอขอเพิ่น
อ่า
สองรอบมื้อนั้นก็ไปย้ำเพิ่นว่า
เออ
ให้หนูเข้าเด้อสองสามให้เข้า
อื
เออ
เข้าให้หนู
ม
อืม ก็เลยมั่นใจแห้ง
หนูเลยว่าจั่งซี้ เลยมั่นใจเพราะว่าขน
สอง สามอีกทำไม
อืม
คิงลุกแม่นบ่
จะไม่
เออ
ขนคิงลุกแล้วบ่พอให้มาฝันต่ำชาร์จแบตยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์คุณชาร์จเต็ม้แล้ว
โอ
อ่า
เอ้าโทรศัพท์อิหยังคือชาร์จได้
ทั้งๆที่เจ้าของมีโทรศัพท์บ่ลูก
ตอนแรกก็ ขึ้นแค่สิบ สิบสิบเจ็ดสิบเก้า แล้วมามึงรอบล่าสุดยี่สิบสามเต็มแล้วว่าซั่น้
โอ
อืม
คุณชาร์จเต็มแล้ว
แต่ที่จริงแล้วเจ้าของมีโทรศัพท์บ่
อ่าสาม
มีแต่ว่ามันพังบ้านผสม
อ่า
ก็เลยว่า
โทรศัพท์พังอยู่ทำบ้านได้ซ่อม
มันได้ซ่อม
อืม
อื
ก็เลย
ม
ปล่อยมันถิ่มไปก่อน
อืม
ก็เลยว่ายี่สิบสามเอ้า
เอ้ยเหนียว
อ๋อ
คุณชาร์จเต็มแล้วมันก็ต้องเข่าสองสามมันก็
แล้ว
เออ
ต้องเข่าแล้วก็เลยว่าจั่งซี้
มั่นใจคักคือสองสาม
มั่นใจแล้ว
อืม
อร่อยไหม
อืม
แต่ว่าเธอเห็นจังไดเฮาก็เว้าตามความฝันเฮา
อ่า
แม่นตามความฝัน
อ่า
อื
เปลี่ยนกันไหมล่ะ
ม
แต่อันบุพการีที่มาเมื่อคืนนี้
กันไหมล่ะ
อืม
น่าจะขึ้นสูง
โอ้มันมีบุญหรือมีลางเนาะ
แม่นน่าจะบน
อ่า
อืมอ่าครับ
สองสามอาจจะลงล่าง
อ่า
เอออืม
อ
มันโคตรหื
อาจจะ
ม
วาน
เป็นเลขล่างสองสาม
เออศูนย์สามเก้านี่อาจจะเป็นบน
อืม
แม่น
อืม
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 อืม อ่ะ
อ่ามาย้ำให้อีกเรื่องพี่น้องเด้อ
อ่าย้ำให้แล้วครับอยู่ที่ผม
อืม
อ่า
อืมตรงนี้ก็
ย้ำให้แล้วย้ำให้แล้วอ้าว
อืม
อ่า สำหรับคนฝันแม่นนะครับนะน้องกานต์ อ่าย้ำที่สุดคือสองสาม
อ่า
สองสาม
อ่าส่วนสองสามศูนย์นี่ก็เอาไว้นะครับกับศูนย์สามเก้านะกันไว้ก่อน
กันไว้ก่อน
อื
ตกกันไว้ได้ครับเด้อ
ม
เอฟ ซี ครับผม
อืม
อ่า แคปหน้าจอ เตรียมตัวครับมันอันได้ฝากในบ้านซื้อบ่ได้แล้วว่าท่านว่า
อ่าหาบ่ได้แล้วกระแสมาแรง
หาบ่ได้แล้วเต็ม
แล้วเรียบร้อย
อืม อืม
กระแสมาแรงพี่น้อง
ครับผม
อื
อ่า
อ่าขอให้ เอฟ ซี ถือนำ
ม
ครับ
อืม
งวดนี้เอาคัก
อืม
แม่น
ๆอ่าอ่าโศกโศกมันมันๆครับผม
อืม อ่า เฮงๆปังๆทุก